คุณคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าทำไมผมถึงปล่อยให้เพลินไปกับยาดา
คุณมีเหตุผลของคุณใช่ไหมคะ
บุตรที่เกิดจากบิดามารดาที่ไม่จดทะเบียนสมรส จะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของมารดาแต่เพียงผู้เดียว ผมไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกเลยครับ ผมจำข้อกฎหมายนี้ได้ขึ้นใจ เพราะมันเป็นข้อที่ยาดาใช้ต่อรองกับผมมาโดยตลอด
ต่อรอง
เรื่องทั้งหมด เริ่มจากที่ผมเจอกับยาดา ตอนที่ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัย ในคืนนั้นผมเพิ่งสอบเสร็จ เลยไปเที่ยวกับเพื่อนครับ
เอานี่ก่อนก็ได้นะคะ
คืนนั้น เราสองคนไปจบกันที่ห้องผม แล้วชีวิตของผม ก็เปลี่ยนไปในเช้าวันรุ่งขึ้น
คุณต้องรับผิดชอบลูกสาวผม ไม่งั้นผมจะแจ้งความข้อหาพรากผู้เยาว์
พรากผู้เยาว์ นี่น้องอายุสิบเจ็ดหรอ
ใช่สิ คุณทำลูกสาวฉันเสียหายอ่ะ จ่ายค่าทำขวัญมาเลยสองแสนบาท
สองแสน ผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกครับ
ถ้างั้นก็ไปคุยที่โรงพัก เตรียมตัวออกจากมหาลัยได้เลย กลับบ้านลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว ผมขอเวลา อาทิตย์หนึ่งครับ ตอนนั้นผมกลัว แล้วก็สติแตก หาทางยืมเงินทุกคนเพื่อมาจ่ายค่าทำขวัญ แต่หลังจากนั้น ผมก็ได้รู้ว่า ครอบครัวนี้เคยทำแบบนี้มาแล้วกับผู้ชายอีกหลายคน
หมายความว่า ครอบครัวนี้เขาใช้ลูกสาวเป็นเครื่องมือในการหากินเหรอคะ
ครับ แต่เรื่องของผมยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เดือนต่อมา ยาดามาหาผมแล้วก็บอกว่าท้อง
ก็คือเพลิน
ครับ พอลูกคลอด ผมขอตรวจ ดี เอ็น เอ ผลยืนยันว่าเพลินเป็นลูกของผมจริงๆผมเลยขอยาดาจดทะเบียนสมรส เพื่อจะได้ดูแลเขากับลูก แต่ยาดาไม่ยอม เขาพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ผมเซ็นรับรองบุตร
ทำไมล่ะคะ ก็ถ้าเกิดคุณรับผิดชอบมันมันก็ดีกับเขาไม่ใช่เหรอคะ
ยาดารู้ ว่าถ้าไม่จดทะเบียนสมรส อำนาจปกครองบุตรก็จะเป็นของเขาคนเดียว หลายครั้งที่ทะเลาะกัน เขาชอบขู่ผมว่าเขาจะเอาลูกไป จนวันหนึ่ง ยาดาเจอผู้ชายที่ดีกว่า เขาเลยทิ้งเพลินไว้กับผม
คุณวิน
โชคดีที่พ่อแม่ผมเข้าใจครับ แต่เขาไม่ได้มีเงินมาก ก็เลยช่วยอะไรผมไม่ได้ ผมเรียนจบ จนเปิดสำนักงานกฎหมายเป็นของตัวเอง พอหลังจากนั้น พ่อแม่ของยายดาก็ติดหนี้แชร์ลูกโซ่ ยาดาก็เลยกลับมาหาผมและขู่ผมว่า ถ้าผมไม่ยอมช่วย เขาจะเอาเพลินไปอยู่ด้วย ผมเลยต้องยอมแลกกับการที่เพลินยังจะได้อยู่กับผมต่อไป
แล้วคุณก็ต้องยอมให้เขาขู่ไปเรื่อยๆแบบนี้เหรอคะ
จริงๆผมเคยไปทำเรื่องขอเป็นผู้ปกครอง และสิทธิ์ในการดูแลบุตรไปกับศาลแล้ว แต่ผมไม่ได้ทำเรื่องต่อให้จบ เพราะผมคิดว่าอย่างน้อย ยาดาเขาจะได้กลับมาเจอเพลินบ้าง ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้คุณผิดหวัง ทั้งที่ผมเป็นคนให้กำลังใจคุณเคยบอกให้คุณสู้แต่พอเรื่องของผมเอง ผมกลับทำไม่ได้
คุณวิน ฉันไม่เคยผิดหวังในตัวคุณนะคะ และที่คุณไม่ทำ ก็เพราะว่าคุณรักลูกมาก
แต่การที่ผมตัดสินใจไม่เด็ดขาด มันก็ทำลายลูกเหมือนกันนะครับ พ่อแบบไหนกัน ที่ปล่อยให้ลูกต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบเนี้ย